เฮ้ย ดูดิ ค่า game pass โคตรจะแพง ต้องเติมร้านนี้แล้วแหละ ร้าน FDC Shop เป็นร้านบริการเติม Robux นะครับผม rate โคตรจะคุ้มเลยก็ว่าได้ ตอนนี้เนี่ยมีทั้งหมดเนี่ยระบบ ID Pass ตอนนี้เนี่ยผมแนะนำเป็น ID Pass นะ เพราะว่าบอกเลยว่า rate 6เองนะครับผม คุ้มมากๆนะครับ ลิงก์อยู่ใต้ล่างคลิปนี้ โอเคครับ ใครสนใจก็ลืมมาใช้บริการกันด้วยแล้วกันนะครับ ต่อไปส่งไวแน่นอน 100% นะครับผมปลอดภัยไม่โดนไม่โกงไม่เกลียนนะจ๊ะโอเค ลิงก์อยู่ใต้ล่างคลิปนี้นะครับผม
เขินอันเนี้ย
ที่รักครับ
เอ้ยเขินอันเนี้ย
ที่รักจ๋า
<laughs> อะไรครับ
เอาแล้วที่รักอยู่ไหนในตอนเนี้ย
อยู่ตรงหน้าพี่อะครับอยู่ตรงหน้าพี่อะครับ
เนี่ยเหรอที่รัก หน้าไหนอะ
<laughs> เออ
เอาจริง มึงเป็นเกย์ป่ะวะ
แล้วผมต้องถามว่าพี่เป็นเกียร์เปล่า
กูนี่แหละใช่ กูฮะไม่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 ใช่ โอเคนะครับผมขอกราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยกันนะครับผมก็วันนี้เนี่ยอยู่ผมคิงนอนแล้วก็ Neo Gaming นะครับวันนี้เรามาอยู่ในเกม King Piece กันอีกแล้วใช่ไหม Neo วันนี้มึงขายแก๊ปหรือไงวะ ฮะ
ใช่ครับวันนี้ผมเป็นแก๊สในตำนานวันหนึ่งครับ
โอเค ฮะ แค่ตำนานแปลกๆว่ะ เหมือนช่างแอร์ในตำนานปะ
ไปหลอกพี่ไปหลอกน้องคนหนึ่งมา
เอาล่ะคนดูครับช่างมันเถอะวันนี้เนี่ย <laughs> คือว่าผมกับนีโอเนี่ยจะทำการมาทำอะไรวะน้องชาย ฮะ
ก็เราจะมาหยุดสึนามิกันครับ
ใช่นะครับคือว่าสึนามิเนี่ยก็คือว่าจะทำการมาหยุดก็คือว่าจะทำเหมือนกับพี่เบคบอยครับผมใช่ไหม
ใช่ครับใช่ครับ
ก็คือเขาเคยทำคลิปไปแล้วแล้วไอ้นีโอก็ก๊อปเขามาแล้วกูก็ก๊อปนีโอต่อนะเอาง่ายเลยนะครับผมคือเท่ไหมใครเท่ก็กดไลค์กันด้วยละกันนะครับผมโอเคนะครับเดี๋ยวเราทำการมาเอาผลไอเนี่ยมาหยุดสึนามิกันนะครับผมว่ามันจะเหมือนในอนิเมะหรือเปล่านั่นเองนะครับโอเคใครอยากดูแล้วใครพร้อมแล้วยกมือขึ้นนะครับผมกดไลค์กันก่อนเลยละกันกดติดตามและกดกระดิ่งกันด้วยละกันนะครับโอเคใครพร้อมแล้วก็ไปดูกันเลยดีกว่านะครับผม let's go ไปดูกันเลยครับผมเอาล่ะคนดูครับเดี๋ยวผมจะเป็น ผลเควกนะนี่ครับผม ก็คือใช้ skill อะไรครับ ฮะไอ
ใช้ skill burst ครับ skill burst
skill bird ใช่ไหมอันนั้นมันนกปะ
ใช่ครับ ใช่ครับ
bird
burst ครับ
<laughs> โอเคเดี๋ยวลองใช้นะอันนี้ปะวะเอาไม่ใช่
โอ้
<laughs> V ครับผม skill V ใช่ไหม
เรือทอง
เอ้าเดี๋ยวกลัวมาผิดผล
โอ้โห
ไอ้ห่าเอ้ยกูก็ว่า
ว่า โอ้
คืออะไรวะ คืออะไรเอามาผิดผลดีว่าโอเคเอ้ยไป
มันจะที่เราไปเป็นสายฟ้าเลย
โอเคคุณดูครับผมขอโอเคครับน่าจะเป็นผลนี้นะ
เปลี่ยนผลแป๊บหนึ่ง
ใช่ปะ
ใช่ครับใช่
ถูกแล้วอุ้ยเดี๋ยวมึงปาร์ตี้ก่อนได้ไหม
โอ้ โหเกือบตาย เกือบตายพี่เกือบตายครับพี่
โอเค มาเดี๋ยวเอาเป็นว่าเอาผลน้ำแข็งเนี่ยแช่แข็งนี่ก่อนทะเลธรรมดาก่อนดีกว่าไหนเอ็งลองไปดูดิ ฮะ ขอดูหน่อย
บอกเลยทำไม่ได้
ใช่เหรอ เอ้า
ใช่ใช่มันทำไม่ได้พี่มันทำไม่ได้
คือทำไม่ได้ใช่ไหมแช่แข็งไม่ได้ใช่ไหม
ใช่แต่เดินบนน้ำได้
เฮ้ยแต่ทำไมกู
แต่แช่แข็งน้ำอะไรไม่ได้เลย
เดี๋ยวนะทำไมกูไม่เห็นมี อะไรแบบอยู่ตรงตีนมึงเลยวะ ฮะ
ก็คนมันเก่งละกัน
ทำไมไม่มีน้ำแข็งอยู่บนตีนมึงเลยอ่ะ เอ็งเห็นปะ
ไม่รู้เหมือนกันครับเห็นครับเห็น
แต่ทำไมพี่ไม่เห็นวะอันนี้จริงๆนะเนี่ย อ่ะเดี๋ยวลองดูดีกว่า skill V นะใช่ไหม skill V ใช่ปะ
ใช่ครับใช่ครับ
อ่ะเดี๋ยวผมจะลองใช้ดูนะ มาละมาละสึนามิมาละ นะขอดูดิ อยู่ได้หรือเปล่า มาแล้วเฮ้ยมาแล้วมาแล้วมาแล้ว มาแล้ว เฮ้ยนั่นไงเฮ้ยเฮ้ยเอ้าอยู่ได้ฝั่งเดียวงั้นเหรอ
ใช่ครับอยู่ได้ฝั่งเดียวครับโกปะหลัง
อ๋อคืออยู่ได้แค่ฝั่งเดียวเหรอ
ใช่
เอาดีๆ
ใช่เอาดีเลยพี่สาระเลยเนี่ย
ทำไมเองไม่เอาแบบปุ๊บสองอย่างมันไม่ได้เลยเหรอมีแค่นี้เหรอ
ต้องเร็วเกินงั้นน่ะ
เออก็ลองดูดิปึ๊บปึ๊บอย่างนี้เลยดิปึ๊บปึ๊บอย่างเงี้ย
reload ไม่ทัน ปึ๊บปึ๊บปึ๊บเลยเหรอ
เออเอาดิปึ๊บเออตรงนั้นปึ๊บเออเอา
ปึ๊บก็แย่แล้ว
เออ
เฮ้ยได้อยู่พี่เมื่อกี้ได้อยู่ผมปล่อยสูงไปพี่ขอโทษ
โอ้โหอีกรอบ
ได้อยู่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 
กูบอกเลยให้มึงแบบเป๊ะๆหน่อยเป้งๆอย่างเงี้ยสองรอบอ่ะมึงเข้าใจปะ เดี๋ยวจะลองดูเลยแบบอนิเมะแบบจริงๆเลยเว้ย
มา ผมแม่งลูกศิษย์แมทชีเก่าอ่ะ
อาจจะได้หรือเปล่า มันควรที่แบบมันไม่มีพลังที่แบบสองอย่างเลยเหรอของลองใช้อันนั้นอะไอ้ที่อันติของมันดูดิ
เอาเชียวไปด้วย
โอ้ เออ
อันตีไม่ได้อันตีไม่ได้
โอ้โหอะไรวะน่ะ โอ้เอาใหม่เอาใหม่อีกรอบอีกรอบกูให้มันแก้ตัวนะ
ครับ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 
ใช่ปะอีกรอบ
ครับครับครับ
มา โคดูครับอย่าลืมกดไลค์เป็นกำลังใจให้พวกผมด้วยแล้วกัน อย่าแบบเอาแบบอนิเมะเป๊ะๆเลยแบบสองอย่างอะ อ่ะลองดู มาละ อะไรวะ
แม่งเอ้ยท้อว่ะ เกมแม่งบักบ่อยโอ้
ไม่ก็มึงก็ยิงแบบธรรมดาเลยยิงเหมือนเมื่อกี้ปึ๊บปึ๊บอย่างเงี้ย
ก็ใช่ไงพี่ผมก็ยิงแบบธรรมดาไงแต่มันบั๊กติดตัวผมไง ต้องลอยฟ้าป่ะวะ
อ๋อเมื่อกี้นะ
ใช่เนี่ยมันติดตัวอย่างเงี้ย
เอางี้ดีกว่ามึงมาอยู่ข้างบนนี่เลยเนี่ยข้างบนกับพี่เลยเนี่ยอ่ะ อยู่ข้างบน
อันนึงผมขอลอง skill กัน เอ๊ะมันติดตัวอีกแล้วโอ้โห
ติดเองเหรอ เอานะ
โอเคได้
เออนี่แหละนี่แหละเอานะพร้อมยัง
มาพี่พร้อมละ
พร้อมแล้วกดไลค์เลยครับ Let's go เบ้ง มาหรือยัง หรือกำลังจะมา เอ้า
โอ้ติดโอ้
โอ
ท้้อว่ะ
ยบ้ากาม เอาอย่างนี้ดีกว่ามันไม่ได้เนาะมันได้แค่ skill เดียวแหละใช่ไหม
อ้าว
เนี่ย skill นก
พอ first person ไม่ได้เฉยเลยเลยวะ
อ่ะ เดี๋ยวลองอยู่ตรงนี้อ่ะเผื่อจะได้
งงว่ะ
อ่ะตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้
ต้องรอนิดนึง
โอเค อ่ะ เดี๋ยวดู ปึ๊กปึ๊กเลยนะ ยิงเลยยิงเลยเอ้า มึงเหมือนมึง ไม่เอ้าทำไมมันติดตัวเองได้ไงวะ
นั่นน่ะสิ
น่ะ
เนี่ยขนาดนี้ยิ่งติดตัวเลย
เออว่ะ คือนกมันไปแล้วใช่ไหมน่ะแต่มันก็แบบ กูรีเกม
พี่ลองเอาแอรี่ออกดู มา
ฮะ
เอาแอรี่ออก
เดี๋ยวลองดู
ไม่ได้เกี่ยวอะไรเลยแม่ง
ไม่ได้เกี่ยวอะไรเลย โอเค แต่ในคลิปเองก็ทำได้แค่ฝั่งเดียวใช่ไหม ปึกเนี่ย เฮ้ยได้ สองทางเลยเว้ยสวยงามเมื่อกี้
มันจะต้องเล็งสูงนิดหน่อยพี่ถ้าเล็งต่ำมันจะไม่ได้เลย
โอเคประมาณนี้นะคุณโด เอาจริงเนี่ยมันต้องใช้สองคนเนาะที่การหยุดได้เนาะ
ครับ
ทำไมมันมาสองทางนะครับผม โอเคไหนลองอีกรอบ อยากเห็น
โอ้ยแม่งเออ
เอ้า
ท้อวะ สกิล
เฮ้ยได้แค่อันเดียว
ฝั่งนี้ละกันฝั่งนี้ละกัน
ได้แค่อันเดียวจริงๆด้วย โอเคประมาณนี้เนาะในการทดลองในวันนี้นะ กูไม่ใช่ละนิโอเอางี้ดีกว่า คนดูอาจจะคอมเมนต์ว่าใครคือที่หนึ่งของแมปนี้ เดี๋ยวเรามาหนึ่งหนึ่งกันเลยดีกว่าฮะ
นีโอเกมมิ่งครับ นีโอเกมมิ่งโนหนึ่ง
แมวอย่าทำอย่างนั้นเลยมันสู้กันแบบต่อหน้าต่อตาเลยดีกว่าฟันต่อฟันนะตาต่อตาน่ะ
ได้
โอเคปะ
ได้อยู่แล้วจะเจอ
มาเดี๋ยวผมทำการเปลี่ยนผลปีศาจก่อน ตอนนี้ผมก็มีผลเยอะแยะมากมายนะ เอาเป็นผล ไอใช่ไหมเองใช้ไอใช่ปะ
ไอครับ
ตังไม่พอว่ะ ตังบ่มีว่ะ
ผลแล้วก็ได้ครับผลแล้วก็ได้ครับต่อให้หมดเลยครับ
เอาผลโอเค ผลนี่แหละมา พี่เอาผลนี่แหละมาเลย
ได้ครับได้ครับ
ผลสั่นสะเทือน vs กับผลน้ำแข็งนะจ๊ะ มาเลย นี่ไงนิโอ มาดูครับ
โอ้อาชิตาเก้กูจะไปสู้เขายังไงคุณดูดิ โอ้โหหลับตาตาด้วย ไม่ตื่นตาด้วยกูชิบหายละ โอ้โห
คนดูต้อง dislike กูแน่นอนเลยพี่ละแกเกินละแกเกิน
อยากโกง อยากโกงอ่ะ หนีไม่เข้าด้วย
มาดิ
โอ้
มาดิ
ย โอ้โห
มาดิครับ
กูไม่รอดแน่ กูแตก
มึง save ไปยังเนี่ยโย
save แล้ว save แล้วพี่ save แล้ว
โอเค
โอ้ดูดีคนดูดูดีครับโกงอ่ะครับ
ดูครับเอ้าจะตายแล้วเหรอ ทำไมง่ายจังอ่ะ
เกินเกิน
เอ้า จะตายแล้วเหรอ
ดูโคตรเกินนะคนดูโคตรเกินอ่ะ
มาดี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 เฮ้ยเดี๋ยวคุณดูเขาด่าผมอีกอ่ะคุณ ทำไมต้องแบบ
ครับ
นั้นด้วยอ่ะทำไมต้องแบบเรียกร้องความสนใจจากคนดูด้วยเหรอ ให้คนดูสงสารว่างั้นเอาตายยังเนี่ย
โอเคสวยละกู โอ้กู ก็เกือบตาย
ไม่สู้เลยอ่ะหนีอย่างเดียวเลย อาโซกดตัวอะไรนะน้องชาย
กดตัว F ครับ
F ใช่ไหม
เอาไม่แข่งด้วยเกมบั๊กวะเนี่ย
ฮ่าฮ่าจุกเขาได้จุกไง เบ่ง อุ้ยอุ้ยเอาอะไรมา
แม่ง
ไม่มีฮาคิแล้วครับจังหวะนี้ สู้ไหวหรือเปล่า นี่ไงทะลุค่อยทะลุ ทะลุอุ้ย
กูแข่งมาหน้าแข่งมาหน้าแข่งมาหน้า
โอ้ยเจ็บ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  อุ้ยอุ้ยเจ็บนะน่ะ โอ้ยกูตายกูตาย
ทำไมหรอ ทำไมหรอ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 
นีโอ
ทำไมหรอครับครับว่าไงครับ
กูอยากลบเกมทิ้งแล้วว่ะเฮียทุกเกมกูต้องแพ้พวกมึงด้วยเหรอวะ
แล้วก็พี่อ่อนเกินไง
มาเอามามึงต้องแยะปากดีเกินไปละไอเบนเนี่ยคนดูดูดิครับ
ยัง
แล้วมันหนีอ่ะมันได้แค่หนีเหรอหรือยังไงนีโออ่ะมันได้แค่หนีนะคนดูลองดูดีๆ
โอ้ ยโอ้ยโอ้ย
เนี่ยมันได้แค่หนีอ่ะ ไม่ได้โหดอะไรเลย
ร้องหนี ร้องหนี
ถ้าหนีก็อย่างเงี้ยก็ต้องใช้อย่างเงี้ยแหละครับคนดู
โอ้ ยโอ้ยโอ้โห
ผม พูดตรงเลยเขาเอาแต่หนีอ่ะกระจอก
โอ้
ก็ไม่เห็นได้เก่งเลย